ภูมิใจ
ลุงมีอยู่เองเอาไป
คงจะได้อยู่แค่ที่บ้านไปข้างนอกไม่ได้
บ่อย
ลุงหมดแล้วเด้อ
เพราะเองไปนอกพื้นที่บ่อยเองอะ
ลุงหมดแล้ว
ไปไหนนักหนานี่ถามจริงเหอะ ป้องกันตัวเองมึงไหมเนี่ย
เมื่อวานเก็บได้ไงโทรศัพท์
คุณอรวรรณ
ที่บ้านนั่นเหรอ
มันไม่มีคนนั่งเฝ้านะโจ
อ๋อโจอ๋อโอเคนะครับ
ทำไมเองเอามาไว้ให้ลุงล่ะอยู่หน้าบ้านลุงเอาไว้ให้ลุงก็ได้ได้ประกาศ
เครื่องเมื่อวานเจอแล้วนะครับ
ไม่มีคนนั่งเฝ้าเก็บเอาเสยแล้วเนาะยัดใส่กระเป๋าไว้ก่อนเลย
แม่แท้โจก็เลี้ยงลุงก็เลี้ยง
ดีนะโจเห็น
ดีมาก
แต่
หมดแล้วเด้อลุง
เองอย่าลืมนะไอโฟนต่อให้ปิดเครื่องเขาก็เช็คได้ว่ามันไปไหน
โจก็ไป
ถามหนะครับ จะคุยกันหรือว่าจะทำงาน
ทำก่อนครับทำก่อนครับ
โอ้ครับผม
ครับ
คุยกันเป็น20คนทำงานคนเดียวนี่ครับ
ดี
ดูเอานะครับ
ไปหาเสียมมาช่วยหน่อยไหม
ครับ
ทำก่อนเลยก่อนมีจอบไหมหลังบ้าน
ไม่ไหวแล้ว
จอบที่บ้านมีไหม
ซุปเปอร์เจ้าคือบ่สนใจไปเลย
เออเอามาหน่อย
ไปขึ้น
ไม่ถ้าจะคุยกันผมจะวาง
เดี๋ยว
ไปคุยกันนะครับ
ลุงเอาแมสไปด้วยดิ แมสบ่มีแล้ว
เขาเรียกว่าอย่างเงี้ย
แตน
เขาเรียกเป็นการแสดงนะ
แตน
นะแสดงนะครับ
เอา
แสดงเหรอครับ
แมสให้พี่แอนเธอกล่องหน่อย
ดูการแสดงของเขานะครับนี่
ไปเอากล่องใหม่ดิ
กล้องเขาจะไม่ทำแบบนี้นะครับ
ครับผม
เอากล่องใหม่ที่ไม่เปิดไหม
เขาเลยทำงาน
แป๊บนึง
เพื่อสร้างยอดวิวไง
ธรรมดาเราซักผ้า
ใช่
ตอนนี้ช่อง
เดี๋ยวเราเอาไปซักผ้าให้เมียก่อนลุง
เดี๋ยวไปเอาจอบ โก็ไปเฮ็ดกระเป๋าก่อนได้ไหม
โอ้เดี๋ยวพี่ไปซักผ้ากันเด้อ
ตำเจียว ปลาแดกบองเด้อเดี๋ยว จะได้แซ่บๆนั่นนะ ปลาแดกตอนนะ แบบเมื่อวานเนี่ย
แบบตอนๆน่ะมันต้องซับดอกเป็นตอนเลย
ฉีกก่อน
ฉีกก่อนแซ่บ
ฉีกได้รสชาติ
พี่มานาก็มา
นี่เหมือนกันครับ
พี่มานะอย่าเฮ็ดเจ้านะมันสิปวดหลัง หยุด
ผมขอสร้างภาพไป
แก พี่มานาแกมีสเปรย์แกอยู่
อ๋อไม่เป็นไรแกปวดหลังก็สเปรย์ช่วยได้ตลอด
ไม่ก่อนที่แกจะทำงานน่ะก่อนที่จับด้ามจอบน่ะแกฉีดสเปรย์มาแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวสักพักแกก็จะเกิดอาการปวด
ใช่ครับฉีดตรงไหน
ปวดตรงนั้นปวดตรงนี้
ผู้แสดง
ตรงนั้นปวดตรงไหนฉะนั้นเนี่ยเพียงแค่
เดี๋ยวพี่จะแก้ข่าวให้ เดี๋ยวผมจะแก้ข่าวให้
ครับผม
ของแกดีจริงๆครับ
ฮะ
เนี่ยดีจริงๆแค่ประกันได้ใช่ครับฉีดตรงไหนปวดตรงนั้นจริงๆครับ
ของดีครับผมพกไว้ไม่ปวดครับผม
ไม่ปวด
พกไว้ไม่ปวด
พกไว้ไม่ปวด
แต่ถ้าฉีดเมื่อไหร่ปวดเมื่อนั้น
ใช่ครับ
พกไว้แค่พกนี่ไม่ปวดเนาะแต่อย่าฉีดเลยถ้า
โอ้ยลืมพกกระเพาะมันปวดขา
แล้ว ราคาไม่แพงครับ300 บาทครับ พร้อมค่าจัดส่งอีก50ใช่ไหม
ใช่ครับผม
50 บาทในทั่วประเทศหรือทั่วโลก
ทั่วประเทศครับผม
นึกว่าทั่วโลก
ทั่วโลกก็แล้วแต่ทวีปครับก็
อ้าว50 บาทก็ทั่วโลกไง
ทั่วโลกไม่คุ้มครับผม
ส่งนอกประเทศก็50 บาท
อเมริกาก็ 2,000 แล้วนะ
ฮะ
ส่งไปอเมริกา
50 บาทไงบอก50 บาททั่วโลกจะได้สั่งไปนู่นอเมริกา
คลิปนี้นะครับก็
ก็ได้เฉพาะไทยครับ50 บาท
เนาะ ก็เป็นคลิปล่าสุดของเช้าวันนี้นะครับนะ ก็กำลังเตรียมตัวนะครับปรับดินนะ เดี๋ยวก็จะทำ
มาสัก10 นาทีนะ
แท่นศิลาฤกษ์เนาะ
มีใครไม่อยากได้ต้นนั้นนี่บ่
ต้นเนี่ย
ต้นสักทอง
บ่ครับบ่
เนื้อเยื่อน่ะ เนี่ยเพราะเนื้อเยื่อมันจะงามไว
ใบใหญ่
มันใบสักเพาะเนื้อเยื่อนะ
กัปตันสนใจไหม
จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่จะวางแท่นศิลาฤกษ์
เปลี่ยนกัน เหนื่อยก็เปลี่ยนกันสิครับทำคนเดียวก็เหนื่อยคนเดียว
โอ้ทั้งเหลืองทั้งแดงเลยคนนี้
เจ้าก็รู้ว่าทำคนเดียวมันเหนื่อยงั้นพี่อ๋อก็จะถ่ายอย่างเดียวเรื่องนั่นน่ะ
ใช่โอ้ยมา
คนเหนื่อยก็จะไม่ทำนะ แล้วล่ะบอซื้อมาย่างน็อตน่ะ
อย่าไปด้านนี่
นี่จะไปซื้อน็อตใช่ไหมเนี่ย
ครับ มีอะไรต้องฝากซื้อไหมครับเนื้อยงเนื้อย่างอะไรก็ว่ามา
เอ้า
นะครับก็เป็น
แสดงว่าเขาไม่ใช่กษัตริย์
วันนี้แหละวันนี้แหละวันนี้แหละ
คำ
วันนี้แหละ ไปกี่ชุด100 ชุดพอไหม
โอ้ยเอาแค่อิ่มก็พอ ช่างมี3-4 คนเอง ที่เหลือมีแต่คนมาถ่าย
ลุงพูดเองนะครับ
เอามาเผื่อผมด้วยนะ
ลุงพูดเองนะครับ
เอามาเผื่อผมด้วยผมจะช่วย
จอเขาไปใช้เบิร์ดไหม
ร้านนี้เด้อถ้าเอานะ
ลง
ร้าน พี่น้อยเนี่ย
ฝากพี่อ๋อด้วย
มันไม่ใช่เนื้อหมักนะ น้อยหมูกระทะตรงนี้นะบ้านห้วยหวดนี่
เอา
ครับ
ลุง
ใช่ป่ะเราลงเขาไปบ้านห้วยหวดนี่ เคยไปแวะกินเปล่าเคยอยู่มั้ง มีป้ายอยู่ขวามือ น้อยหมูกระทะเนี่ย
ที่เขามาเก็บของ
เออเนี่ยเขามาส่งเนี่ย
โอ้ครับ
นั่นแหละนั่นแหละเนื้อแกจะเป็นไม่ใช่เนื้อหมักนะ พอย่างแล้วมันแสบคอ
บรรยากาศล่าสุดนะครับที่หน้าบ้าน ข้างบ้านนะครับข้างบ้าน
ลงยำวัน
พี่มานาผอมลง
ที่ถ่ายวันลง
รู้หมดแล้ว
กินลีอานะครับผม ก็รู้สึกหุ่นดีขึ้น firm ขึ้นเลยนะครับ ลุงบอกเลขด้วยจะได้ซื้อตามนะครับ ก็ ยังลุงยังไม่ได้บอกนะครับผมซื้อตามไปแล้วรอบที่แล้วนะครับถูกนะครับ
ผู้ใดมาเอาเสียมข่อยมาขุดคักแท่นี่เจ้าบ่ลุง แตกหมดเลยไหม
เอามาเมื่อกี้เลย เอาไปตะเกียร์อันนี้นะเอาปากกาคุดจะมันกระเด็นวะ เกียร์ ทำไปเถอะ
เอาบ้ามาง่ายนี่ก่อน
ทำงานเพื่อประชาชนคุณจะไม่
ไม่เปิดเผยได้ไง
ห้ามถ่ายแล้วบ้าไป
ไม่ได้อยู่ในศาลเนาะ
อ๋อนี่ไหม ง่ายนี่ก่อน ง่ายนี่ออกก่อน นี่ไหม
ลุงเลือกลอตเตอรี่45 ใบจ้ะ
อะไรนะ
ลุงเลือกลอตเตอรี่45 ใบ นู่นกับพี่ตัง
45 ใบเลยนะไปแล้ว
FC ให้ FC ช่องแอนให้ลุง45ใบจ้ะ
45
45ใบเท่าอายุลุงอะนะ
45 ใบใบละ100นะครับ
ทุกคนเกิดอะไรขึ้นครับ
ช่างพงขึ้นช่างพงขึ้นด้วยนะ
ใครอยากจะดูว่าลุงได้เลขตัวไหนนะครับ
จากช่องพี่แอนนะครับมาแล้วนะครับพ่อค้ามาแล้วพ่อค้าลอตเตอรี่
จากพี่ต้อมนะคะพี่ต้อมให้ลุงนะคะวันเกิดให้45ใบค่ะลอตเตอรี่นะคะ
45 ใบนะครับ
เดี๋ยวลุงให้ลุงจับนะครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย Channel
พี่แอนนะครับ
เอ้า
พี่อะไรนะ
ลุง
พี่ต้อมเยอรมนีค่ะ
พี่ต้อม
บาราศีจับเลยแม่
5ใบค่ะ
เจ้าคือราศีจับแท้
คูณหก
อาเซียเลยวันนี้นะ
ตายเลย
เฮ้ยสีจะมาใบเด้
คูณหกคูณหก
เออ
เดี๋ยวแอดค่อยทำงาน
เอาละครับเอาละครับเอาละครับเลขตัวไหนเนาะ
ลุงพล
เร็วๆ45 ใบนะเร็ว
ทำศาลพระพรหมอยู่นะครับ
ไปบอกป้าแตนมาหน่อยไป
นี่เลิกดีงานยามดีมากครับได้
ไม่มีเนาะเลข
45 ใบตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
เป็นหวยใบเดียว
เป็นหวยใบเดียว45 ใบ
โชคดีโชคหมานในเจ้าแม่
45 54อย่างเดียวเลยลุ้น
เบิดแผงเลย
พี่ต้อม
45อย่างเดียว
5ใบนะ
45 46 44
45ไม่ต้องเลือกแล้ว
หมดแผง
หมดแผง
หมดแผงเลย45 ใบ
ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่
มันมี200ในนี้นะ
200เอาเน้น45 44 45
เน้นสี่เน้นสี่
เรียกป้าแตนหน่อย
ไปแล้วพี่รัฐ
ก็
45แล้วเห็นไหมเห็นไหม
ลุงพลกำลังเรียกอยู่นะครับ
พี่ ตังเก็บ1719ให้หนูด้วยเก็บให้หนูพี่ตังเก็บ1719
46ก็ได้ลุง
เอาละครับ
ไป
จ้ะ45 มีไหม
มาดูตัวไหนของลุงนะฮะเราไม่รู้นะ
ของขวัญวันเกิดนะครับ
เก็บ45
9
เออ
จังได้
45มีไหม
45ลุงดึงไปแล้ว
เจ้าน่ะเกิดก้อนข่อยมือเดียวนึงไง
44
ถูกสักใบนะ
คืออายุหลายกว่าเขาแท้
44
ลุงเกิด17ผมเกิด18
เอาละครับมีคน
ลุงดึง45แล้ว
เหมาลอตเตอรี่ให้ลุงพล 45 ใบนะครับมาดูเลขที่โอ้โหนะ
อ่ะปิดครับพอ
พอแล้วเหรอ
เพราะว่าฟันเห็นลุง2คืนแล้วนะคะ
ก็ดี
แอดแอนฟันเห็นลุง2คืนค่ะ
แม่โทรศัพท์
ให้ป้าแตนมาเลือก
แอน99 9989ค่ะพี่ตัง9989ให้หนูอย่างละ
89ไปหมดแล้ว
99
99เอา99ให้หนูนะ
กดให้แล้วจ้านะครับ
หนึ่งใบ
312มีบอก
วันนี้ได้กี่ใบแล้วลุง
หนึ่งใบ
สองอยู่เลยที่เหลือป้าจะจับหมดนะครับ
312
3
ลุ้นๆนะคะว่าจะเลขอะไรบ้าง
คุณว่า
ไม่มีครับ
45นี่อยู่ในมือลุงแล้วนะคะ
45ลุงเอาไป
สรุปเลขลุงเลข
ลุงดึงมาสอง
45 ใบ
มาสองแล้ว
312ไม่มีค่ะ
ลุงดึงสัก10ก่อน
ใครถามมาว่าเมื่อกี้ลุงซื้อตัวไหน45นะครับ
แอดแอนก็เลยให้ลุงเลือกลอตเตอรี่
เลขอะไรอีกนะ
97
97
เอาแบบเอาเลขที่บ้านเลขที่
ขอบคุณพี่ต้อมนะคะที่
อายุ
ถ้าเลือกอย่างนี้ก็เที่ยงพอดี
เกิดลุงนะคะ
เอา17ด้วยเด้อ17ด้วยเด้อ
ขอบคุณ
97 79นะครับ
เขาบอกว่าเนี่ยมี100 ฉบับ
200
200
ถ้าผมไม่เลือกถ้าผมแบ่งครึ่งมันก็เหลือครึ่งเดียวครับ
อืม
มาแม่
ครับวันนี้เยอะมากเลย
ฮะ
เลือกมาต่อยลีกเลือก45ใบค่ะป้า
45ใบ
ที่บอกป้าไว้ก่อนนะคะ
มันป้าจะมันเกิดลูก
มาเรียกด้วยเนาะ
ป้ามาเลือกป้ามาช่วยเลือกลุง
100 ล้านครับ
45 ใบนะครับทุกท่าน
เอาเจ้าเลือกพ่อเราบอก
519มีบอก
เพราะเราลุง
มีตัง
ลุง5 ใบ
กี่ใบแล้ว
ของหนู
5 ใบ
45ใบลุงเลือกแค่5ใบเหรอ
40 ใบ
ป้าแตน
ป้าแตนเลือก
ให้เครดิตป้าแตน40
22ให้หนูนะ
19
มันเกิดหนู
แต่เลือกหลักสี่เอาหมดเลยหลัก
สอง
19ไง19ไงพศเกิดอ่ะ
ตั้งแต่
19 18
ลงไป40
รูดสี่
สองใบนะเอาหมดเลยนะ
โอ้
เอาไว้หมดครบตีนเพิ่นพี่น้องโอ้ย
เกิดอะไรขึ้นครับ
บัตรเลยเด้อ
โทษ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 
เดี๋ยวพี่ตังเปลี่ยนที่เรื่องใหม่พี่ตัง
ไม่ได้ลุงมีข่าวมาได้ไฟทำไมไม่มาตรงนี้
ไปทำไม
ถอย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 
ย้ายย้าย
ลุงชอบสี่ขึ้นไปครับ
วิ่งสี่นะลุงวิ่งสี่
ลุงวิ่งสี่
สี่นะฮะ
ชอบเลขสี่นะคะ
ชอบสี่
ชอบสี่ชอบสี่
9ไม่มีแล้วพศเกิดลุงไม่มี
ติดเหลืองติดเหลือง
ลุงชอบสี่นะคะมาสี่คน นอนสี่คน
ตอนนี้ลุงเลือกไปแล้ว
4 ถึง 5ครับผมนะฮะ
91
ไล่ไปเลยครับ
ป้าดูแบบนี้เลยเนี่ยหลักศูนย์
อันนี้เลขชุดหรือเลขใบ
ถึง 09เป็นเลขใบครับ
ลุงมน
จะเรียงไปอย่างนี้ครับเรียงไปอย่างนี้เลย
ลุงมนไม่มาลุงมนเป็นเศรษฐีแล้วเนาะ
มาครับ
บอกให้ลุงมนมาเนี่ยเอาแผงนี้สัก
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
20
ลุงมนไม่รู้จะมาตอนไหนครับ
22ใบเอาลุงมนสัก23
เพราะลุงมนแกเป็นชุดใช่ไหม
เออ
จะเอาทีเดียวชุดหนึ่งเลยประมาณ100 ล้านเหรอลุง
มี22ไหมไม่มีค่ะ
ลุงมนไม่ต้องซื้อลุงมนรวยแล้วครับเอาของไปตุนพอ
79ใช่ไหมก็7 7 9
เอาเท่าที่ตัวเองชอบไปแล้ว
ครับลุงมนรวยแล้วครับลอตเตอรี่เอาไปแล้ว24 ล้านแล้วด้วยเอ้ย
10 20ใบก็เอาไปก็พอ
ป้าเอา
หกใบเพิ่งจะหกใบ
72นะ27นะ
เอาที่ไหน
เอาทุกอย่างที่เกี่ยวกับลุงอ่ะ
สปป.ลาวนะครับคุณ
โอ้ยปักมือพร้อมบานี่ถือก็ตัวนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ป้านะคะกับลุงว่าจะเอาของตังกี่ใบนะคะแล้วก็เอาของลุงมนกี่ใบ
ใส่ป้าแตนจะมา
ก็อยู่ที่ป้าแล้วกันนะคะ
เลือดเนี่ย 40เนี่ย
เลือกได้เมื่อกี้น่ะ
เอาอย่างนี้ก็มี
โดนตัวนี้เหรอเลือดออกเมื่อกี้น่ะ
27
27
2 10 10
ก็เอานั่นเอาไว้ป่ะ
10 2 7 7 2
45มีไหม
มือป้านะครับ
845
ไปหาไม่ค่อยเด้อ845เด้อ
ครับ
อ๋อติดได้นี่
เดี๋ยวป้าแตน
27
เอาอย่างนี้ถ้าจะ
ครับ 4 4 5นะครับ
กี่ใบแล้วเนี่ย
72
ไม่กี่ใบแล้วป้าแตน
10ใบเองครับ
10ใบ10ใบอีก10ใบนะเจ้าไปหา
10ใบหรือ9ใบ
เกี่ยวกับ845มาให้เลย
845นะครับ
9 10
แสดงว่าลุงเลือก6ใบเหรอ10ป้าเลือก4อีก10ใบ845
เออเจ้าไปหาเลยแผงเตางอยนะ
แล้วอีก5ใบอ่ะ
เต่างอยไม่มีคนขายเขาเลาะหมดครับ
แม่ผู้ใหญ่มีเบอร์ลุงมนอยู่
เขาปิดพญาเต่าแล้วเขากระจายไปข้างนอกหมด
เพื่อนเจ้าละ มีโทรหา
สามตัวท้ายนะครับ
เลขนี้สวย
845
ต้องจดได้ไม่จดลืม
หยิบเลยค่ะ
จดจดจดอีก10 ใบนะตังนะ
ถ้ามี
ได้845
ถ้าไม่มีล่ะ
กี่ใบน่ะ
มีเอามาเลย845น่ะ
สรุปเป็น845ครับผม
ถ้า845ใครมีเอามาเลยที่เหลือ
4445ครับผม
ขอบคุณพี่ต้อมนะคะ
มนด้วยถ้ามีแกให้แกเอามาเลย
ที่ให้ของขวัญวันเกิดลุงนะคะ ผ่านช่องแอนแฟมิลี่นะคะ ให้ลุง
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
45 ใบนะคะ งวดนี้นะคะ